สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสาธิตการรัน DeepSeek-R หนึ่ง บนแล็ปท็อปของผมเองนะครับ ใช่ครับ นี่ก็คือ DeepSeek-R หนึ่ง ที่กำลังสูสีกับ ChatGPT ในหลายด้าน และก็ทำให้หุ้นตกในอเมริกาอย่างถล่มทลายเมื่อสัปดาห์ก่อน วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อช่วยให้ท่านเข้าใจในคอนเซปต์ของการเป็น Open Source และเพื่อให้ท่านสามารถเห็นในโอกาสของการต่อยอดที่กำลังจะเกิดขึ้นมาอีกมากมาย เพราะในบางครั้งการที่ผมวิเคราะห์ให้ฟังอย่างเดียว มันก็อาจจะไม่เห็นภาพนะครับ คราวนี้ผมก็เลยจะมาสาธิตให้ดู ก่อนอื่นนะครับ แล็ปท็อปของผมก็คือ MacBook Pro เอ็ม หนึ่ง Max ซึ่งเคยเป็นรุ่นท็อปเมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้วนะครับ และก็ใกล้ถึงเวลาที่จะต้องอัปเดตใหม่ในอีกไม่นานนี้นะครับ ซึ่งผมก็กำลังคอยตัดสินใจอยู่ระหว่าง อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ Laptop หรือ เอ็ม สี่ หรือ เอ็ม ห้า Max ที่ยังไม่ประกาศตัวนะครับ แต่ข้อดีของการใช้ MacBook Pro เอ็ม หนึ่ง Max ก็คือเป็นการพิสูจน์ว่าเครื่องนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องที่ผมเคยใช้งานมาหลายปีแล้ว แต่ก็ยังมีประสิทธิภาพที่เพียงพอที่จะรัน เอ ไอ ขั้นสูงได้ การติดตั้ง DeepSeek ผมใช้ Ollama นะครับ ซึ่งก็ติดตั้งได้ง่ายมากๆบนเครื่อง Mac และแต่อย่างเดียวที่สำคัญที่สุดก็คือ เราจะต้องเลือกว่าจะใช้ DeepSeek ขนาดอะไร DeepSeek ขนาดเต็มมี หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พันล้านพารามิเตอร์ ซึ่งก็ต้องใช้หน่วยความจำหรือ RAM ถึง สี่ร้อยสี่ กิกะไบต์ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่า Ollama รุ่นปัจจุบันบริหารจัดการอย่างไรระหว่าง วี แรม กับ RAM ของเครื่อง แต่ Mac ใช้ระบบ Unified Memory โดยที่เครื่องของผมมี สามสิบสอง กิกะไบต์ ผมก็เลยเลือก DeepSeek ที่ย่อลงมาเหลือ สามสิบสอง พันล้านพารามิเตอร์ และมีขนาด ยี่สิบ กิกะไบต์ เพราะฉะนั้นการสาธิตต่อไปนี้ก็จะเป็นการรัน DeepSeek ที่ย่อส่วนลงมา ยี่สิบ เท่านะครับ โดยที่ความรู้และความฉลาดทุกอย่างก็จะอยู่ใน ยี่สิบ กิกะไบต์เท่านั้น แต่ผมก็จะแสดงเห็นว่าถึงจะย่อส่วนลงมา แต่ก็ไม่ได้โง่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนี้ก็จะง่ายมากหากท่านเข้าใจการใช้ Terminal อยู่แล้ว จะเห็นว่าเราต้องคอยเวลาสักครู่ DeepSeek ถึงจะพร้อมเริ่มต้นทำงานได้ และนั่นก็คือการโหลด DeepSeek ยี่สิบ กิกะไบต์เข้าไปในหน่วยความจำก่อน ตอนนี้ DeepSeek ก็รันอยู่บนแล็ปท็อปของผมแล้วนะครับ และไม่มีการเชื่อมต่อออกไปที่เซิร์ฟเวอร์ของ DeepSeek ที่ประเทศจีน เราไม่ต้องกลัวการถูกโจรกรรมข้อมูลนะครับ สำหรับคนที่เชื่อว่าพวกเขาจะทำอย่างนั้นจริงๆ เรามาเริ่มต้นด้วยการทักทายกันก่อนครับ จะเห็นว่า DeepSeek ก็ตอบโต้อย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก เรามาถามคำถามที่ท้าทายขึ้นครับ คุณคือใคร ดูดีๆครับ มันต้อง think หรือคิดก่อนที่จะตอบเรานะครับ และมันคิดเป็นภาษาอังกฤษด้วย ซึ่ง logic ในการคิดของมันก็ใช้ได้เลย ก็คือว่ามันตระหนักถึงบทบาทและหน้าที่ของมันอย่างชัดเจน และมันก็รู้ด้วยว่าควรตอบเป็นภาษาไทย เพราะอะไร ผมคือแอดมินผู้ช่วยของคุณได้สร้างขึ้นโดย DeepSeek เพื่อช่วยเหลือคุณในการตอบคำถาม ให้ข้อมูล และช่วยเหลือสำหรับงานต่างๆ หรือปัญหาที่คุณเผชิญ เดี๋ยวเราจะไปต่อด้วยคำถามที่ท้าทายขึ้นอีก ใครคือนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย เช่นเคยนะครับ มันคิดเป็นภาษาอังกฤษก่อนที่จะตอบออกมาเป็นภาษาไทย นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยในปี สองห้าหกเจ็ด เราต้องรู้ด้วยนะครับว่า เอ ไอ ส่วนใหญ่ไม่รู้ข้อมูลล่าสุด จากที่มันคิดเป็นภาษาอังกฤษข้อมูลล่าสุดของมันก็คือกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ซึ่งก็คือเมื่อปีที่แล้ว และคำตอบก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ DeepSeek ที่ย่อลงมา ยี่สิบ เท่า พอใช้งานจริงได้ไหมครับ และผมขอแจ้งข่าวดีนะครับว่า DeepSeek ขนาดเต็มตอบถูกนะครับ ก็คือท่านเศรษฐาทวีสินครับ แต่ Laptop ของผมไม่น่าที่จะรัน DeepSeek ขนาดเต็มไหว ผมเลยต้องรันฉบับที่ย่อลงมาครับ และเราไปสู่คำถามสุดท้ายกันครับ นั่นก็คือการแปลข้อมูล Wikipedia จากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทย โดยที่ข้อมูลต้นฉบับมาจากบทความเรื่องโสดาบันภาคภาษาอังกฤษนะครับ มันเริ่มต้นด้วยการคิดเป็นภาษาอังกฤษก่อนที่จะตอบออกมาเป็นภาษาไทย ซึ่งผมชอบดูตรงนี้มากเลยนะครับ เพราะว่ามันมีการคิดอย่างเป็นระบบมากๆ และผมก็จะให้ท่านดูกันเองเลยนะครับว่าพอไปไหวไหม ใช้ได้ไหมสำหรับการแปลอย่างนี้ ท่านผู้ชมลองอ่านดูดีๆนะครับว่าไหวไหม แม้จะมีการแทรกตัวหนังสือภาษาจีนมาบ้าง แต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะดีกว่า Google Translate จากเมื่อหลายปีก่อนอย่างแน่นอน และต้องอย่าลืมด้วยนะครับว่านี่คือ DeepSeek ย่อส่วนที่ผมรันอย่างฟรีบน Laptop ของผมเอง และแน่นอนว่าผมก็ได้ทดสอบแบบเดียวกันบน DeepSeek ขนาดเต็มนะครับ ต้องบอกว่าผลของการแปลออกมา Perfect เลยครับ สามารถเอาไปใช้งานต่อได้เลย ในวิดีโอนี้ผมจะไม่พูดถึงการ train หรือการ Fine Tune DeepSeek นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ทรัพยากรเยอะมากๆ และที่สำคัญต้องใช้เวลาอย่างน้อย สอง สัปดาห์ แล้วก็ทำให้บ้านร้อนมากๆ และอุปกรณ์ที่ผมมีก็จะไม่สามารถ train โมเดลฉบับเต็มได้ และ Fine Tune ได้เฉพาะโมเดลฉบับย่อเท่านั้นนะครับแต่ถ้ามีโจทย์ที่น่าสนใจจริงที่เปลี่ยนโลกหรือประเทศไทยได้จริง ผมก็อาจจะกลับมา train อีกครั้ง แต่ที่ผมต้องการจะสาธิตในวันนี้ก็คือประโยชน์จากการที่ DeepSeek เป็น Open Source ที่ทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยี เอ ไอ ขั้นสูงได้ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ไม่ต้องพึ่งพาบริการจากบริษัทใหญ่ๆ และที่สำคัญนะครับ ก็คือสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้อีกมากมายและอยากให้ทุกคนมองว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติวงการ เอ ไอ ที่จะทำให้เทคโนโลยีนี้กระจายไปสู่ทุกภาคส่วนของสังคม ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา การแพทย์ การเกษตร หรือแม้แต่ธุรกิจขนาดเล็ก ทุกคนก็จะมีโอกาสที่จะใช้ เอ ไอ เพื่อพัฒนางานและชีวิตของตัวเอง ลองนึกภาพดูนะครับว่าโรงเรียนในชนบทก็จะสามารถมี เอ ไอ ที่ช่วยสอนนักเรียนได้ เกษตรกรก็จะสามารถมี เอ ไอ ที่ช่วยวิเคราะห์สภาพดินฟ้าอากาศได้อย่างแม่นยำ และคลินิกขนาดเล็กๆ ก็จะสามารถมี เอ ไอ ที่ช่วยคัดกรองผู้ป่วยเบื้องต้นได้ และร้านค้าชุมชนก็จะสามารถมี เอ ไอ ที่ช่วยจัดการสต็อก และวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าได้ และนี่ไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินจริงอีกต่อไป เพราะความเป็น Open Source จะทำให้ทุกอย่างที่ว่ามานี้สามารถเป็นความจริงได้ครับ แต่ต้องขอ remark ไว้ด้วยนะครับว่า DeepSeek ไม่ใช่ Open Source เอ ไอ อันแรกและอันเดียว ก่อนหน้านี้ก็มี Open Source เอ ไอ อยู่หลายระบบเหมือนกัน เพียงแต่ที่น่าตื่นเต้นก็คือ DeepSeek เป็น Open Source ที่กล้าท้าทาย ChatGPT ครับ แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่านะครับก็คือถ้าประเทศไทยสามารถพัฒนาชุมชน Open Source ขนาดใหญ่ของผู้ที่พัฒนา เอ ไอ มาช่วยกันแชร์ความรู้ แชร์โค้ด และช่วยกันพัฒนา เอ ไอ Model ให้เก่งขึ้น และตอบโจทย์ความต้องการของคนไทยได้ แต่ครั้งสุดท้ายที่ผมลองไปนับดูนะครับ นักพัฒนา เอ ไอ ของไทยที่จะอยู่ในระดับที่สามารถ train หรือ Fine Tune หรือพัฒนาโมเดล เอ ไอ สามารถนับจำนวนได้เลยนะครับ ก็คือมีไม่มากจริงๆ น่าจะมีไม่ถึงร้อยคนเท่านั้นนะครับ แต่ผมก็หวังว่าวิดีโอนี้ได้บรรลุวัตถุประสงค์ของผมนะครับ ก็คือเพื่อให้ท่านเข้าใจในคอนเซปต์ของการเป็น Open Source และเพื่อให้ท่านสามารถเห็นโอกาสในการพัฒนาต่อยอดนะครับ ต้องขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ผมไม่ได้ถูกทุกเรื่องนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากท่านมีมุมมองอย่างไรในเรื่องนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ วัตถุประสงค์ของการทำวิดีโอเหล่านี้มีไว้เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กัน ผมเรียนรู้จากท่าน ท่านเรียนรู้จากผม เราเติบโตไปด้วยกันครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ